อึดอัดหายใจก็อึดอัดไอ้โอ้น่ากลัวมากนี่เลย <laughs> จริงไหมแดง อ่าไอ้แดงก็เกือบไม่ได้มา อ่าคืนนั้นเห็นไอ้ หมอสังบอกว่าแดงอ้วก อ้วกอ้วก อยู่ดีๆอะไรนะ แต่กูจะบอกว่าเออมึงไม่ต้องเป็นอะไรกันหรอกไม่ได้เพื่อความต้องเอาครูบาอาจารย์ออกก่อน ทำไมถึงออกว่าเอาไปหาหมอ อ่า จริงไหม เหมือนครูบาปูเนี่ย เป็นเหมือนไอ้แดงนี่แหละแต่เป็นหนักกว่าไอ้แดง อันนั้นเป็นอยู่ห้าวันมั้ง หรือสองวันเนี่ยสองสามวัน ญาติเขาก็มา ทั้งลูกทั้งเมียทั้งพ่อแม่ทั้งญาติพี่น้องมาบอกอยู่วัดตอนนั้นเขาเป็นโยม จะไปหาหมอ กูก็บอกว่าเออเขาไปหาหมอก็ได้ <coughs> ทำไมถึงบอกว่าไปหาหมอที่จริงกูไม่อยากให้ไปหรอก แต่ว่าถ้ากูบอกว่าไม่ให้ไปอย่างเงี้ยถ้ามันตายมากูเขาก็จะตำหนิกู กูก็เลยบอกว่าเออ นะ เอามันไปหาหมอไปไปที่มันไปไหม เห็นไหมกูก็ อันนี้คือป้องกันครูบาอาจารย์ละ เห็นไหม พอไปถามครูบาปูไปหาหมอไหมไม่ไป จะอยู่กับหลวงตาให้มันตายไปดูนั่น อย่างเงี้ยกูก็ไม่ต้องเห็นไหมกูญาติพี่น้องเขาก็ไม่ว่ากูแล้ว ครูบาปูบอกยอม ก็นั่งคือขยับตัวไม่ได้แล้วตอนนั้น อยู่อย่างนั้นแหละ วันหนึ่งสองวันกูไม่ไปดูหรอก ไม่ไปดู มีแต่เขาเฝ้าอยู่ พอสักพักหลายวันต่อมา มา เก่าเขามากราบกูมาพร้อมญาติพี่น้องขอบวชครับ อ่าบวชดิ โกนหัว เข้าไปไปบวชวันหลังมาบวชเท่าเดี๋ยวนี้ เห็นไหม นี่คือธรรมะจริงๆมันเป็นอย่างนี้ เขาบอกแล้วไง ไอ้ที่มาพูดกันอยู่เนี่ย พูดเพื่อให้เห็นเฉยๆชี้ให้เห็นเฉยๆเห็นโทษเห็นภัยของ การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ว่าพระพุทธเจ้านะตัดไว้ตรงแล้วสมบูรณ์แล้วดีแล้ว ฮะ แต่เราไม่ไปเชื่อเอง จริงไหม มาพูดใครพูดก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆนี่แหละเนี่ยหลวงตาหน่อยครูบาชายนะ น้องก็เป็นโบหารเฉยๆ แต่ของจริงเนี่ยเราต้องฝึกฝนนะ จะบอกให้ จะหอบอะไรไปด้วยอ่ะ ฮะ หอบเอาลูกเอาผัวนี่นะเอาเมียนี่นะหอบเอาบ้านเอาอะไรไปด้วยนะ ฮะ ฮะ เพราะฉะนั้นลมหายใจจึงสำคัญ ฮะ ที่พูดให้ฟังเนี่ยหลวงตาเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะนะที่จะตายเนี่ย จริงๆบางทีเนี่ย พอรู้ว่ามันเอา เขาไปนั่งเลยในกฎสมัยก่อนนะ เตรียมตัวเลย เอาแน่แท้แล้วตุ๊บ เลย ฮะ ฮะ พรุ่งนี้เช้า ถ้ากูไม่ออกไปข้างนอกยังไงเขาก็ต้องมาส่องดูกูละมันต้องไปเรียกใครเรานั่งให้มัน เห็นไหม นึกอึกอักอึกอักอึกอักเฮ้ยฮะ โอ้โหเวทนาเนี่ยมากันแบบ ในร่างกายเนี่ย นะ เราบังคับบัญชาทำอะไรไม่ได้เลยมีแต่ตามรู้ตามดูเฉยๆเพราะมันเป็นของมัน อึบอับอึบอับมันแน่นมันฮะ
มันเหมือนแทบจะขาดใจเลย
ใช่ เวทนานี่คือปวดเจ็บปวดอึดอัดเสียดแทงฮะ ฮะ นั่งอยู่ประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงประมาณสี่สิบห้าสิบนาที เฮ้ยอ้าว โล่งว่าขึ้นมาอ้าวไม่ตายอีกแล้ว ฮะ เตรียมตัวตายหลายครั้งนะนะ จนชินเนี่ยเขาเรียกฝึกตายก่อนตาย เพราะฉะนั้นธรรมะต้องฝึก นอนก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ฮะ นี่คือสมบัติที่จะได้ใช้จริงๆฮะ ได้ใช้แน่นอน ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะเราต้องเดินไปถึงจุดนั้น อาจจะเร็วหรือช้าแค่นั้นแหละ ฮะ อืม ตอนหลวงตามาจอดรถ เมื่อตอนบ่ายๆ เข้าไปที่พัก หลวงตาเข้ามาเห็น ที่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนมันก็ไม่มีสีเขียวมันเป็นทุ่งนาเป็นดิน นะ เมื่อ สองปีมั้ง
ครับ
ทำไมต้องมีตรงนี้ หลวงตาเคยมา มาตรงนี้ หลวงตาก็เลยบอกว่า เฮ้ย มึงถ้ามึงอยากให้กูมามึงก็ทำที่พักไว้นะ เวลาคนมา ทำบุญมาใส่บาตรมาฉันข้าวฉันจังหัน ฮะ ถ้าอยากให้มามันอยู่อย่างนี้มันดี ฮะ บรรยากาศมันดีมันทุ่งนามันอะไรเงี้ย แต่กูไม่คิดว่ามันจะ กูดไอเดียขนาดเนี้ย ฮะ มันก็เลยทำ มันบอกผมจะทำครับ ไอ้นี่แหละไอ้บัวอิมานี่ แต่มันไม่ได้ศรัทธากูหรอกกูรู้ ไอ้ผัวมัน จริง ไอ้นี่ศรัทธาเมีย เมียมันอย่าไปบวชไปอยู่วัด ไปกับอยู่กับวัดกูละ ฮะ มันว่าจะมันทำตรงนี้แล้วเมียมันไม่ต้องไปวัดให้กูมานี่ ฮะ ฮะ ที่จริงมัน ใช้กูเป็น เป็นอะไรนะ เป็นเหยื่อล่อ เพราะไม่ต้องให้เมียมันไป โอ้มันศรัทธาเมียขนาดนี้ก็มีคน นะ กูก็เลยเออเห็นความยิ่งใหญ่ของความ
ความรัก
ความรักมัน ในความเป็นมนุษย์ของมัน <laughs> แต่มันรักจริงไหมล่ะ มันจะได้ครอบครองจริงไหมถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ฮะ เมื่อวานนี้กูเลยคุยกับมันตอนมันกำลังใส่ นั่นอยู่ เครื่องช่วยหายใจ วิดีโอคอลตอนกูอยู่เมืองโบราณนะ ฮะ กูเลยบอกเป็นไงล่ะ สำคัญไหมล่ะลมหายใจเนี่ย ฮะ พูดไปแล้ว เข็ดหรือยัง กูไม่ได้ซ้ำเติมมึงนะมันสำคัญมันเป็นประโยชน์ต่อมึงจริงๆฮะ ที่กูอ่ะมันไม่ได้เกิดประโยชน์จากเพราะกูกูไม่ได้เกิดประโยชน์เลยมึงอ่ะเกิดประโยชน์ ฮะ ที่พูดเนี่ยที่มาเนี่ย กูเดินทางมากี่กิโลอ่ะ ฮะ จริงไหม กูเห็นมันมีน้ำใจมีศรัทธากูก็มาไกลขนาดไหนกูก็มา ฮะ ไม่ใช่กูอยากมากินข้าวหรอกที่วัดก็มีข้าวกินที่ไหนก็มี จริงไหม แต่มาเพื่อเกิดประโยชน์ ต่อผู้คน ต่อพวกมัน จำไหม ฮะ นี่ไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้กลับวัด เห็นไหม เนี่ยนอนอยู่คืนนี้พรุ่งนี้อีกคืนหนึ่ง ฮะ พอมาก็ไม่ไม่ค่อยชอบชั่วคราว ชอบค้างคืน ฮะ
ค้างคืนมีผ้าห่มเจ้าค่ะ
แหม จำได้เหลือเกิน อ่า ผ้าห่มเนี่ยมันก็ทำให้อีนี่เกิดได้นะเนี่ย เนี่ยอีนั่งเนี่ย เพราะผ้าห่มเนี่ย ฮะ ผ้าห่มเป็นเหตุ อุบัติเหตุ นะ เพราะฉะนั้น ความตายจริงๆเนี่ยถ้าเรารู้จริงๆมันไม่น่ากลัว เพราะมันตายไม่จริงไง เข้าใจไหม แต่ถ้ามันไม่รู้เนี่ย มันสงสัยมันจะกลัว เพราะมันไม่รู้จะทำยังไงถ้ามึงรู้ว่ามันตายไม่จริงเพราะตายแล้วมันก็ไปเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไม่ตาย ฮะ จะทำไงมึงจะรู้ตัวเนี้ยมึงก็ต้องภาวนา ให้มันรู้แจ้ง ให้มันรู้จริง นะ ฟังแล้วไปคิดเอานะนะ อันนั้นมันความคิดคิดไปเมื่อไหร่ก็สงสัยเมื่อนั้นไม่จบไม่สิ้นหรอก นี่จะพูดไปอีกไม่รู้กี่ปากฉีกถึงเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกถ้ามึงไม่ลงมือ ฮะ ทำไม มาทีหนึ่งเนี่ยได้คนหนึ่งก็เอา ฮะไปไหนก็ตามได้คนเดียวก็เอาเหมือนพระพุทธเจ้าเดินทางไปไม่รู้กี่โยชน์ ฮะได้คนเดียวพระองค์ก็ไป ฮะ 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 เห็นไหม ฮะ นี่กูนั่งรถ กูไม่ได้เดิน ฮะเอาเปรียบท่านนะพระองค์พระพุทธเจ้านี่เดินเห็นไหมสมัยก่อน เพื่อจะไปเทศเสนอสั่งสอนเอาคนคนเดียวเนี่ย เห็นไหม กูมาเนี่ยกูคิดว่ากูต้องได้ละ นะ นะได้สักคนหรือครึ่งคนก็ยังดี ฮะ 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 ให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าอยากรู้แจ้งจริงๆต้องฝึก เข้าให้ถึง นะลมหายใจเนี่ยสติต้องมีกำลังลมหายใจก็มีกำลัง ฮะ แล้วจะได้รู้ครูบาอาจารย์รู้จากพระพุทธเจ้า ฮะ ที่พูดเนี่ยมันเป็นสมมุติหมดแหละ พูดแค่ให้กำลังใจเฉยให้แค่คิดมุมมองแต่ต้องลงมือทำเมื่อรู้แล้ว ถ้าไม่ลงมือทำ ไม่เกิดประโยชน์หรอก นะ ทำยังไงอ่ะ ฝึกสิ อย่าไปหายใจมันเสียเวลานะหายใจทิ้งเปล่าแค่เอาสติกำหนดรู้ลมเข้าลมออก ฮะ นี่เมื่อวานเนี่ย เขานิมนต์กูไปห้างฟีนิกซ์ ประตูน้ำ กูก็เพิ่งเคยครั้งแรก เปิดซิงกูเลยขึ้นเวทีกับนักร้อง กูนึกว่าจะร้องเพลงจบแล้วค่อยสนทนาธรรม จริงไหม กูแล้วกูเหมือนกับไม่ต้องคำเลยเมื่อวาน คอมเมนต์ไง
คอมเมนต์
โอ้อย่างนี้ก็มี เป็นรูปแบบใหม่ เนาะ ก็ดีนะ ดี มันเป็นบรรยากาศดีมันก็นะ
เพิ่งเคยเห็นด้วยครับร้องเพลงเสร็จแล้วก็ให้หลวงตาแปลธรรมะกับเพลง
โอ้ใช่กูร้องให้พวกนั้นแปลนะไม่ได้เลยนะ อืม แล้วก็ ผู้ฟังก็รวมกันแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าปี นั่งอยู่หน้าเวที ฮะ ขนาดนั้นยังต้องฟังเพลงอยู่ ฮะ เห็นไหม ไม่ได้กลัวไม่ได้รู้ตัวเลย ฮะ ว่าตัวเองน่ะใกล้ฟังแล้ว ฮะ จริงไหม นี่คือความเพลินความหลงที่ชอบหลง ฮะ ฟังละฟังได้แต่อย่าหลง นะ